ครับคลิปเช็คของนะครับตอนนี้ สั่ง ไม้ทาสี มาจากร้าน ดี บี Home ดี บี Home แอนอะไรเนี่ย นะครับ จากจันทบุรีนะครับตำบล จันทนิมิตร
จากจันทบุรี
จันทบุรี ของส่งโอเคอยู่นะครับ ความไวนะพูดถึงความไว ลองแกะดูนะครับ ไก่ ไก่ไก่
สามเดือน ห้ามกลืนกิน โหมันมีกลิ่นเหมือนกัน ลอง ปลาสายให้นะ กลิ่นแรงลองดูซิรูมันจะมาไข ได้ปะ โอ้มีเลยมีดกรีด อ๋อมันแน่นหนาอยู่ แน่นหนามากเลย
ออกมา โอ้ย นี่นะ ดู ใส่กันกระแทกมาให้ด้วยนะครับ แพ็คมาดี นะครับ โอเค
อยากไปกางเต็นท์แล้ว
ของเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองเช็คดูก่อนนะครับว่ากลางเป็นอย่างไร เดี๋ยวลองยืดดูก่อน
เป็นเหล็กหรือเป็นอะไรได้
เหล็กเนี่ย
เอาไปกางเต็นท์
อันนี้ผมซื้อมาก็คือ ไว้ ไว้ทำเสาฟลายชีทนะครับ งานเป็นเป็น น่าจะเป็นเหล็กนะในเคาะ ราคาที่ผมได้มาก็ เก้าสิบเก้าบาทครับ อันละเก้าสิบเก้าบาทสองอันรวมค่าส่งก็สองร้อยสามสิบเจ็ดบาท ถ้าเราไปซื้อ ถ้าเราไปซื้อพวกเสาฟลายชีทเลยนะครับมันก็จะ ราคามันจะ ประมาณพันกว่าบาทนะเราใช้แบบนี้ DIY เอา เดี๋ยวผมจะซื้อ ซื้อน็อตมาใส่เพิ่ม เดี๋ยวลองแกะเช็ค เช็คดูนะครับ
อ๋อไม่มีแล้วอ่ะ ว่ากำลังจะกดสั่ง
นี่นะครับ หมุน เช็คของอ๋อตรงนี้นี่เอง โอเค นี่นะ ยืด ประมาณ น่าจะสองเมตรนะครับ ตามต่อลูกกิ้ง ไฮชิ สองเมตร เดี๋ยวกลางดูครับกลางดูครับสองเมตรประมาณขนาดนี้ โอเค โอเค แรกถือว่าโอเคนะครับเช็คของ อันนี้ก็ นะครับ เรียบร้อยนะครับ ผมไปหาซื้อตาม ร้านวัสดุก่อสร้างมันไม่ค่อยมีนะครับ ก็เลยสั่งใน ช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ ก็ได้มาราคาเก้าสิบเก้าบาท แต่ว่าตาม ถ้าจะซื้อหาซื้อตามวัสดุไทยก็มีนะครับ ก็หาซื้อกันได้นะครับ
เนี่ยมันยืด
ได้โอเค ยืดได้ลงมาฝั่ง
โอ้แจ๋วเลย
ถือว่าโอเค
ใช่ใช่แคมปิ้ง
อันที่สองนะครับ ลองเช็คของ โอเค ลองยืดดู แค่นี้ก็ โอ้แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วเนี่ย ไม่ต้อง ไม่ต้องมีนั่นนะ โอเค เรียบร้อยใช้ได้แล้ว สองอัน ยืดหดยืดหดสามารถเก็บได้นะครับ แต่ว่า มันก็จะเก็บสะดวกนะครับ เวลาเรากางเต็นท์ เราเอามา DIY เสาไฟชีตนะครับ เดี๋ยวการใช้งานตอนกางเต็นท์กางไฟชีตเดี๋ยวจะ มารีวิวให้ตอนไปกางนะครับ อ่า แล้วก็ตอนที่ทำ เดี๋ยวผมจะซื้อน็อตน็อตมาใส่ตรงนี้นะครับ เพื่อเป็นใส่ตรงนี้เพื่อ เพื่อเป็นไว้เวลาผูก เวลาเราผูกเสาเต็นท์นะครับเอ้ยฝาไฟชีตนะครับเอ้ยเชือกไฟชีต ครับคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะทำเรียบร้อยแล้วจะเดี๋ยวจะ ครับก็ออกไปทำการซื้อน็อตมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ได้มัน ผมได้มาตัวละหกบาทนะครับ แต่ว่า แล้วแต่สถานที่นะครับอาจจะบางที่อาจจะถูกแพงแล้วแต่ โอเคเดี๋ยวใส่ให้ดูนะครับ นี่นะครับ เป็นรูๆ เห็นไหมเอ่ยโอเคเป็นรูๆอย่างนี้นะครับแล้วก็เอาน็อตมา ก็ใส่ปุ๊บ เนี่ยปุ๊บโผล่มาอย่างนี้ นี่ครับ หมุนไป หมุนเกลียวไปให้สุดนะครับ นี่ครับ เรียบร้อย แล้วเราก็ทำการ หมุน ใส่เข้าไปคืน เรียบร้อยง่ายๆอย่างนี้เองนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็ไว้เวลาเราผูก ผูกเชือกนะครับ ที่ไว้ขึง ขึงไฟชีตนะครับเป็นไว้ ตรง หัวมุมเสานะครับ เรียบร้อย เวลายืดก็ หมุนเอา ปึ๊บ ยืด นี่ครับยาวสองเมตรเลยเนี่ย ก็บางท่านบางท่านเขาก็เอาหาเข็มขัดมารัดตรงนี้นะครับ ที่เป็นรัดก๊อกรัดหัวก๊อกครับเข็มขัดมารัดนี้เพื่อไม่ให้มันรูดแต่ผมคิดว่าตรงนี้มันแน่นแล้วเนี่ย แน่นแล้วถือสำหรับผมไม่ต้องใช้คิดว่าตรงนี้โอเคแล้ว แน่น ใช้ได้ แต่พอไปนานๆจะเป็นยังไงอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าใหม่ๆมันยังแน่น เนี่ยขยับไม่ได้แล้วรูดลงไม่ได้ เราเวลาเราจะเก็บก็คือหมุน หมุนคลายลงไป ปึ๊บมันก็ลงละ เรียบร้อย จบ ครับถ้าชอบคลิปนี้ ก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe แล้วก็ อย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะครับสวัสดีครับ